อร่อยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ อันนี้เป็นซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำเขาเรียกว่าอะไรนะซีอิ๊วดำ เอาลงไปผัดสักหน่อยก่อน นี่เพิ่มสีสันให้กับหมูของเรานะคะ เห็นไหมคะหมู เพิ่มสีสันให้กับหมูของเรา หอมเลยค่ะพอใส่ซีอิ๊วเข้าไปหอมเลยค่ะเดี๋ยวเราเอาผักมาล้างอันนี้อีกทีนะคะ ไกลไปไหมคะหม้อ โอ้ยโทษทีหัวสั่นหัวคอนขอบคุณนะคะ คนเลี้ยงหลานสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกบ้านเลยนะคะ ที่มาในวันนี้นะคะที่มาไร้นี้นะคะ นี่ หมูหอมมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาผักใส่ไปนะคะผักใส่ไป เอาลงไปผัดก่อน ผักลงไปมันก็จะสลบเนาะ โอ้ ก็ทยอยใส่ออกไปนะคะ ทยอยใส่ออกไป เขย่าเขย่านะคะเขย่าเขย่า เขย่าใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะยายเล็กพานพร ยายเล็กอย่าลืมดูนะพานพรเขาจะจับฉลากรางวัลนะคะ บ่าย 2:30 นะคะวันนี้ หลังจากเขาคุยพรีเมียร์เสร็จแล้วเขาก็จะประกาศเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบทำรีบทำรีบลงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดข่าวนะคะ เราก็อยากรู้ว่าใครได้เนาะใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะ ทานพรเขาขยันนะเนี่ยเขาวิ่งล้อทุกบ้านเลยนะ ขยันมาก ขยันจริงๆ นี่ ผักมันก็สลบลงไปครึ่งหม้อแล้วเนี่ยดู จากผักที่เต็มกะละมังนะ เอามันลงไปก็ ยุบลงไปนะ ดีนะเนี่ยที่เราเปลี่ยนใจ มาเอาเป็นหม้อนะ ยังไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่ หมดกะละมังนี้แหละผักสีเขียว เหลือผักสีขาวนะคะ เหลือผักสีขาวอีก ขอบคุณนะคะ1 love 1 ล้านไลค์นะคะเอ้ยไม่ใช่ thank you thank you โอ้ยเนาะ นี่นะคะผัก เดี๋ยวเอามาล้าง เอามาใส่ หม้อดีกว่า นี่นะคะผักอีกหนึ่งกะละมังนะคะโค้ชพี่ไก่สวัสดีค่ะ โค้ชพี่ไก่เมื่อวานมีพรีเมียร์ไหมเนาะเก๋ลืม ไม่ใช่ลืมหรอกมันไม่รู้ทำอะไรอยู่ ขอบคุณนะคะนี่นะคะกิก็จะใส่ผักลงไปหมดเลยนะคะ หนึ่งหม้อ <laughs> โอ้ยดีนะเนี่ยที่เอาเปลี่ยนหม้อเนี่ย